Music Trend ดี
Music Trend ดีนะคะ จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะมาอัปเดตเทรนด์ดนตรีดีๆกัน
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเรามี gadget ที่แบบว่าดูแล้วน่ารักฟรุ้งฟริ้งแล้วก็แปลกไม่เหมือนใครนะคะ
อ่าฮะ
มานำเสนอให้ได้รู้กัน
ใช่ซึ่งก็ยังคงเป็นสิ่งที่ตอบสนองตอบโจทย์ให้กับคนที่แบบเป็น
นะ
Music Lover อยู่
ถูกต้องค่ะ
เนาะอันนี้
ไอ้เจ้าตัวนี้คือหูฟังนะคะที่มีชื่อว่า Axent Wear นั่นเอง นี่ น่ารักมุ้งมิ้งปะล่ะ
อุ้ย
เป็นหูแมวนะคะ
น่ารัก
เป็น Cat Ear Headphones นั่นเองนะคะ
เออคือหน้าตาดูดีมากเลยที่มาที่ไปเขาบอกว่ามาจากสองสาวนะคะอเมริกันจีนเนี่ยนะคะผู้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์นะคะไม่ธรรมดานะคะในแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะคะเป็นคนค้นพบหูฟังแบบใหม่อันนี้ซึ่งเขาก็อ้างว่ายังไม่เคยมีใครทำมาก่อนด้วย
นี่ ค่ะ เอ ถูกต้องนะคะไอหูฟังตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นเหมือนหูแมวน่ารักมากเลย
คิวอ่ะ
แต่ประเด็นมันคือมันไม่ใช่แค่หูฟังที่แบบว่ามีหูแมวมาแค่ประดับเท่านั้นนะคะ
มันยังไงคะคุณส้ม
นอกจากเราจะฟังเพลงจากหูอย่างนี้แล้ว
จ้ะ
เรายังสามารถเปิดเพลงจากหูแมวเนี่ยให้คนรอบข้างได้ฟังกันด้วยเพราะเป็นลำโพง
อุ้ยตาย
แบ่งปันไปอีก
น่ารักคือมันเปิดปิดได้เลือก้เปิดเลือกปิดได้จะยังไงจริงๆแล้วหน้าตามันเหมือนพวกแบบว่ามันจะอยู่ในเกมอะไรอย่างงี้นะแบบเป็นพวกญี่ปุ่น
เปิดปิดได ใช
อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วใช่ไหม
่ น่าตัวนี้เนี่ยถือว่ายังไหมยังไม่เกิดแล้วปะคะ มีขายยัง
มี
กำลังทำอยู่ คือไอ้เจ้าตัวนี้คือต้องอธิบายกันนิดนึง นี่มันอยู่ในขั้นตอนในการระดมทุนกันอยู่
จ้ะ
เพราะว่ามันจะมีเว็บนะคะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีหลากหลายเว็บเลยที่ทำแบบนี้อย่างเจ้าตัวนี้เป็นเว็บที่มีชื่อว่า
ครับ
Indiegogo นะคะ จะเป็นเว็บที่เหมือนแบบว่าเปิดโอกาสให้กับใครที่มีไอเดียใหม่ๆ
อืม เออ
คิดค้นอะไรใหม่ๆ แล้วอยากจะทำขึ้นมาจริงๆ แต่ไม่มีทุน
เออ
วิธีการง่ายๆ คือทำวิดีโอ presentation หรือทำรูปภาพอะไรที่มันมองแล้วแบบเราเห็นภาพชัดเจนว่าสิ่งที่เขาจะทำคืออะไร
เกิดขึ้นได้จริงแน่
แล้วคนที่เข้ามาในเว็บนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจฉันอยากสนับสนุนก็บริจาคเงินให้โดยโปรเจกต์นี้นะคะเขาก็ตั้งเป้า
ตั้งเป้า
ไว้ 8 ล้านบาท
โอ้โห
และสิ่งที่แบบเหลือเชื่อมากๆเลยคือไอ้เจ้าโปรเจกต์นี้ได้รับความสนใจอย่างมากได้ 40 ล้านบาทภายในเวลาไม่ถึงเดือน
ปรบมือ
คือเจ๋งมาก
แปลว่ามันจะมีการผลิตออกมาจริงแน่นอนเพราะตอนนี้เขามีทุนถึง40ล้านบาท
แน่นอน ถูกต้องเลยค่ะ หลายคนเนี่
โอ้ my god
ยอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วไอ้การสนับสนุนแบบนี้แล้วยังไงคนที่จ่ายตังค์แล้วเขาจะได้อะไรเหรอ
เออ
เหมือนอย่างเงี้ยตามหลักแล้วเนี่ยมักจะได้อาจจะได้ของพวกเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยกลับมาหรือได้เป็นส่วนลดสำหรับคนที่แบบว่าสนับสนุนตั้งแต่แรกนี
อ๋อเหรอ เออเลิศเลย
่
นี่คือเป็นแค่ presentation เหรอเป็นตัวอย่าง
อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่แบบทำออกมาเลยหรือยัง ยังใช่ไหมเป็นตัวอย่าง
ยัง เฮ้ยเขาทำกันจริงจังนะจ๊ะไม่ใช่มาเล่นๆนะจ๊ะ
ไม่หรอกเพราะถ้าเราทำแล้วมันไม่น่าสนใจคนก็ไม่อยากจะช่วยไง
ซึ่งนี่คือเป็นตัว demo ที่ยังแบบไม่ได้ทำสร้างขึ้นจริงแต่ว่า
ใช่
40 ล้านบาทนี้พูดเลยว่าเราจะต้องได้ของที่แบบดีมีประสิทธิภาพแน่นอน
ถูกต้อง
โอ้โห
อ๋อ
เลิศเลอมากๆ
เราน่าจะได้เห็นนะคะไอ้เจ้าสินค้าตัวเนี้ยภายในเมษาปีหน้า
อ๋อ เลิศเลอ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
คือหน้าตาเขาน่ารักอยู่แล้วไงหน้าตามันล่อ่ตาล่อใจอยู่แล้วแล้วคือแบบยังสามารถฟังเพลงคนเดียวแล้วเต้นไปด้วยแล้วก็แชร์ให้เพื่อน
ใช แล้วมีไฟแบบ LED ด้วยอ่ะแล้วมีหลายสีด้วยเมื่อตะกี้ที่เราเห็นในภาพมันมีหลายสีน่ารักมาก
จริงๆ
แน่ๆคือผู้หญิงเห็นต้องซื้อทุกคนแน่ๆเลยถ้าแบบเห็นปุ๊บจับนี้เราว่าต้องซื้ออ่ะ
เก็บตังค์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรอซื้อเลย
ไม่รู้ขายแพงหรือเปล่าด้วยนะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเพลงที่เป็นแบบ EDM อะไรกำลังมานะเป็นดีเจตื้อๆเพราะฉะนั้นหูฟังดีๆสักอันจะเหมาะมาก
ถู ก
เก๋ไปเก๋มากจริงขอบคุณที่เอาเรื่องดีๆแบบนี้ใน Music Trend ดีมาฝากกันนะจ๊ะ